นะฮะ
คนที่อยากตาม
คนที่อยากตาม
เป็นคนที่พี่อยากตามหรือเขาอยากตามพี่
ลองฟังดูว่า
อ่ะ
อืม
เขาอยากตามผมหรือผมอยากตามเขา
โอเค
มา
คือจริงๆเรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เกือบทั้งนั้นซึ่งเป็นคนที่ผมนับถือแล้ว ค่อนข้างเชื่อเพราะทดสอบเขามาเยอะมาก
อืม
กว่าจะเชื่อว่าเขาเห็นอะไรในตัวผมจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดใครเคยดูการ์ตูนโคนันน่ะ
ครับ
อืม
มันคือการ์ตูนโคนันในเวอร์ชั่นผีอ่ะ
โอ้
มันคือการ์ตูนที่แบบ สืบเสาะหา ว่า เขาเป็นใครมายังไงทำไมถึงตามเราเพราะยังไง
อืมคือมันจะมีปริศนาให้เรา
อืม
มันมีปริศนาให้มาแก้ไขตลอดเวลาเลยอ่ะ
ต้องค้นหาคำตอบเรื่อยๆค่ะ
ครับ
โอเคก็จะเล่าให้ฟังก็คือจริงๆผมทำรายการท่องเที่ยวชื่อวานัทอาร์ตคืออารมณ์อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็อยากไปถ่ายเราก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็มีเทปหนึ่งไปจังหวัดสุราษฎร์ก็ไปถ่ายร้านอาหารไปถ่ายอะไรก่อนแล้วมันเราก็ถามคนที่นั่นคือเรามีเพื่อนอยู่ที่นั่นบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีอะไรที่แบบน่าเที่ยวอ๋อมันมีสะพานที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อืม
ชื่อสะพานศรีสุราษฎร์ เขาก็บอกเวลาขึ้นไปอ่ะ สะพานถ้าเรานั่งอยู่ตรงๆอ่ะสะพานมันจะเอ็นไปโอนมามันจะเอ็นด้วยความที่มันสูงหรือเรา เจอลมแรงก็
ครับ
อืม
ไม่รู้
อืมอืมอืม
เราก็ความที่ไปสะพานทำไงถ่ายรายการ ก็ต้องมีโดรน
ค่ะ
ถูกไหมมีโดรนมี GoPro
อื ม
อืม
เราเนี่ยเป็นคนติด GoPro หน้ารถ แล้วก็ขับขึ้นไปขับไปอยู่กลางสะพานอ่ะแล้วเราก็เหมือนบินโดรนขึ้นไปประมาณสัก 4 โมงเย็น
ครับ
ลงมาประมาณ 5 โมงกว่าๆบินโดรนเก็บภาพเป็นคนบินโดรนเองด้วยนะเป็นคนบินโดรนเป็นคนตั้งกล้องเองทุกอย่าง
ค่ะ อืม
ก็กลับมาก็เหมือนกับเหมือนไม่มีอะไรอ่ะเหมือนก็ปกติอ่ะไปถ่ายรายการเสร็จก็กลับ
อืม
ในจังหวะที่ตอนกลับอ่ะก็เหมือนยังไม่มีอะไรมากก็กลับมาเราก็มาดื่มกันที่โรงแรมอารมณ์ดื่มกันสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องข้ามไปที่แพ500ไร่ก็เลยบอกว่า นอนเถอะง่วงละเรานอนคนเดียวแล้วก็จะมีทีมงานอีก2คนทีมงานก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องก็เนี่ยแหละมันก็ไปนอน
ครับ
ผมก็นอนคนเดียวก็อาบน้ำเสร็จอะไรก็มาก็กลับมานอนที่เตียง เตียงจะหันปลายเท้าไปที่ประตูห้องประตูห้องจะอยู่ซ้ายมือ เราก็เห็นตรงประตูห้องอ่ะตรงมุมเหมือนประตูถ้าประตูเปิดออกก็จะเหมือนจะทับคนเหมือนปิดแล้วก็เจอคนอ่ะนึกออกป่ะเหมือนปิดแล้วก็จะเจอคนยืน
ค่ะ อ่ะ อืม
เราก็จังหวะที่เราก็แงะไปเห็น ประตูจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาจะเปิดมาทางนี้
อืมอืมอืม
อ๋อโอเค
นึกออกไหมเขาจะเปิดเราจะเปิดจะปิดอย่างเงี้ย
โอเค
เราก็แงะไปแล้วก็เห็นผู้หญิง เป็นเงาดำๆผมยาวประมาณเนี้ย เราก็แบบแต่โรงแรมเนี้ยอยู่ในเมืองขึ้นชื่อเลยได้ยินข่าวโรงแรมนี้มาเยอะเหมือนกันแต่ความที่เราไม่ได้กลัวเพราะเรานอนแป๊บเดียว
อืม ครับ
เราก็กะอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราไปดิ้งเสร็จเราไปกินดื่มเสร็จ
เราก็ไปแพ้แล้ว
แป๊บเดียวเรานอนไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงเราก็ออกแล้ว
อ่า
ก็กะเดี๋ยวถ้าเกิดเราอาจจะเมาหลับก็อาจจะนอนห้องนึงแต่วันนั้นดันไม่เมา
ครับผม
ดันแบบกินนิดเดียวแล้วก็นอนเลยอะไรเงี้ย ก็แงะไปเห็นผู้หญิงเราก็แบบ ชุดดำๆขอนอนนะพูดกับเขาขอนอนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงาน แล้วก็หลับเลย
อืม
อืม
แล้วก็หลับเลยแล้วก็หลับ มันก็แปลกปกติเราจะพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนึกออกป่ะเราผมมาเคยเจอเหมือนอารมณ์แบบเจออย่างเงี้ยเขาไม่ให้นอนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
อืม
เราเคยเจอลักษณะนี้มาแล้วแต่เขาไม่ให้นอนอ่ะ เขาจะมาแบบในเคสก่อนนะ ขอนอนไม่พอเรานอนพลิกในความรู้สึกเราอ่ะเขามาอยู่ตรงหน้าเราอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ขอนอนพอเราพลิกกลับด้านนี้ ก็มาอยู่ด้านนี้อีกแหละ
มันตื้ออ่ะ
อืมอืม
ตื้อนึกออกป่ะตื้อจนแบบไม่ให้นอนแต่เคสนี้อยู่ดีๆก็แบบขอนอนนะแล้วก็ป๊อกเลย
อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็ตื่นเช้ามาประมาณ6 โมงเช้า เฮ้ยเมื่อคืนหลับไปตอนไหนวะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยหลับไปตอนไหนไม่รู้ เราก็ยังบอกไอ้เพื่อนที่ไปด้วยกัน2 คนคือบอกว่า เฮ้ยเมื่อคืนโดนหลอกว่ะโดน
อืม
ไอ้พวกบอก เนี่ย พี่อาร์ตเอาอีกแล้วชอบแบบกูโดนจริงๆแต่กูขอนอนแล้วกูก็หลับเลย
เออ
ครับ
แล้วเราก็ข้ามไปที่แพ500 ไร่
อืม
อืม
เราก็ข้ามไปที่แพ500 ไร่เราก็ไม่มีอะไรก็เหมือนลืมเรื่องนี้ไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนข้ามไปอยู่แพ500 ไร่ปกติเราอ่ะจะเป็นคนชอบเล่นน้ำมากแพ500 ไร่ก็รู้อยู่น้ำใสจะตาย
ครับ
คือมรกตอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
สวยจริงแพ500 ไร่สวยใครไม่เคยไปต้องไป
ค่ะ
ไอ้พวกนั้นมันก็บอกโดดน้ำดิพี่จะได้ทำน้ำเราก็บอกว่า ไม่โดดอ่ะ
อืม
ไม่เอา ไม่เล่น เหมือนแม่ง ไม่เล่นยังไงก็ไม่เล่น
อืม
ไอ้พวกนั้นมันก็แบบ ทำไมวะพี่อาร์ตเป็นอะไรวะ
อ่า
ไม่เล่นเป็นอะไร
อืมอืม
คือ ก็ เราก็มองไปเด็
เพราะปกติพี่อาร์ตถ้าเห็นน้ำก็คือต้อง
โอ้ย โดดเป็นว่าเล่น
อ่
ครับ
ชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำน้ำทะเลโดดหมดไม่ใส่ชูชีพเ
า อืม
อืม
ราว่ายน้ำแข็งไง
ครับ
อืม
แต่วันนั้นไม่เล่นพายคายักพายอยู่แป๊บเดียวคือรุ่นน้องมันบินโดรนไงมันอยากเก็บภาพสวยๆบินโดรนให้กูหน่อยมันก็บินโดรนพอบินโดรนผมพายกลับเข้าฝั่งเลย
อืมก็คือเหมือนแค่ทำงานให้ได้ภาพ
เหมือนทำงานให้ภาพ
อืม
แล้วก็ในจังหวะที่ผมอยู่ที่นั่น2 วันก็จะมีคนหนึ่งชื่อพี่ต่อ เขาข้ามไปที่ฝั่งแล้วเขาก็กลับมาคือในแพ500 ไร่เขาจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ค่ะ
คุณต้องนั่งเรือออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม
ถึงจะเจอสัญญาณโทรศัพท์ เขาก็กลับมาแล้วเขาก็น่าเครียดมาเลยผมก็ถามเป็นไรพ่อรถคว่ำ
เอา
พ่อเขารถคว่ำ
อ๋อ
ยังไม่รู้ใดๆทั้งสิ้นรู้แต่ว่าพ่อรถคว่ำแต่ต้องกลับมาก่อนเพราะว่ามันต้องมารับผมกลับฝั่ง
อ่า
ก็กลับมาก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเรื่องปกติทุกอย่าง จนประมาณ 2-3 วัน มีข่าวในโทรศัพท์เด้งขึ้นมาตึ้ง ผู้หญิงโดดสะพานศรีสุราษฎร์
อืม
ก็ไม่มีอะไร
อ่ะก็แค่เหมือนเป็นข่าว
อืม
ก็
หนึ่งที่
ก็เป็น
ข่าว
แบบผ่าน
ข่าวที่เรา
ไม่เข้าไป
เข้ามา
เห็น
อ่านด้วยไม่เข้าไปอ่านใดๆทั้งสิ้นด้วยไม่เข้าไปอ่านทั้งสิ้นด้วย
ในอืม
ซึ่งผมไม่ได้กดเข้าไปอ่านข่าวอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนผ่านไปไม่มีอะไร แล้วก็ อีกวันหรือ2 วันประมาณเนี้ย ตึ้งขึ้นมาอีกข่าวเดิม
อืมอืมอืม
เอ๊ะ คือผมมันจะมีต้องย้อนเล่าย้อนผมมันจะมีอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์แปลก ไม่ว่าเป็นคนข้างในผมจะให้ทำให้สวดมนต์เขาจะเหมือนสื่อสารกับโทรศัพท์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้คนทุกคนฟังอาจจะผมว่าบ้าบอในยุคนั้นเขามีโทรศัพท์ไม่เขาอาจจะเป็นแค่สื่อสาร
อืม อืม
ให้ผมทำอะไรนึกออกป่ะ
อืมอืม
อืมๆ
ให้สวดมนต์นะ
อืม
ห่างสวดมนต์แล้วนะ
ครับ
อะไรแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ก็ตึ้งกลับมาอ่ะผิดสังเกตแล้วเฮ้ยข่าวเดิมขึ้นมาได้ไงวะ2
อืม
วัน ก็เลยเข้าไปอ่าน
อืม
สมมุตินะสมมติว่าผมไปสะพานศรีสุราษฎร์วันที่1 มีนาสมมุติว่า1 มีนามีผู้หญิงเขาก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเลย1
ครับ
มีนามีผู้หญิงโดดสะพานตอน 5 โมงเย็น
ก็คือเป็นเวลาที่เราอยู่บนสะพาน
แม่งเดจาวูกลับเลยเดจาวูกลับแฟดปุ๊บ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 
เออ
เฮ้ยกูอยู่บนสะพาน
อืม
เออ
กูอยู่บนสะพาน
ครับ
ข่าวเขียนว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่บนสะพานตั้งแต่บ่าย 2โดดตอน 6 โมงเย็น งั้นกูอยู่ตลอดแน่ กูอยู่ตลอดเวลา
เออ
เราก็ต้องเห็นเขาสิ
ครับ
ก็ตั้งแต่ผมอยู่ตั้งแต่4 โมง
อืม
ลงมาก่อน6 โมงผู้หญิงโดดตอน6 โมงกว่า
อืม
เออ
กูเห็นแน่
อืม
ยังไงกูต้องเห็น
อืม
ครับ
เช็คฟุตเลยเช็คฟุต
เออ
GoPro เลย
ค่ะ
ครับ
โทรบอกเพื่อนไอ้2 คนพูดแล้วขนลุกขนลุกอยู่เลย
<laughs> เออ
เออๆๆ
เฮ้ย อ่านข่าวดิ วันที่เราไปปะวะ
อ่า
ใช่พี่ฮัท เดี๋ยวนั้นใจเย็นนะเดี๋ยวขอกูเช็คฟุตก่อนขอกูเช็คฟุตก่อน
อืมๆ
เห็นจริงๆ
ทั้งโดรนทั้ง GoPro
ก็ GoPro มันจะมีภาพโอเค
ถ้า
อา
นี่ภาพนี้ที่เป็น GoPro ที่ตั้งอยู่บนหลังคาเห็นปะ
อ่า
ครับ
อ่า
คือผู้หญิงคนนี้โดด คือผู้หญิงคนนี้โดด
อืม
เห็น
ผู้หญิงคนนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ เนี่ยแล้วผู้หญิงเห็นไหมที่วงอยู่เห็นไหม
โอ้ ฮ่า
เออ
นั่นน่ะคือผมเสื้อดำข้างหน้านี่คือผม
อ่
เออ
แล้วผู้หญิงที่โดดนั่นน่ะคือเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
า เฮ้ย
ก็คือเหมือนพี่อาร์ตจอดรถข้างหน้าเขาประมาณสัก100 เมตร
เขานี่ไม่ต้องอะไรเลยพี่เขาผมลงจากรถเขาหันมาอย่างเงี้ย
พี่จำได้
จำได้
โคตรโหด
จำได้ จำได้เลยจำได้แม่นด้วย
ครูฟังถ้าสมมติว่าดูไลฟ์อยู่มันจะมีอยู่รูปหนึ่งมาจาก IG พี่อาร์ตเนี่ยแหละนะคะแล้วก็เราจะเห็นเลยว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งยืนอยู่ริม
อืมๆๆๆ
เนี่ย
สะพานเนี่ยก็คือผู้หญิงคุณพี่ที่
เออ
แล้วตอนที่เขาโดดอะรถมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่แบบนี้
ในข่าว โอ้ย
เห็นบอกเห็นเลย
อ้อ
เราก็ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเห็นทั้งโดรนเห็นทั้งทุกอย่างเห็นหมด
อืม
คือเหมือนจริงๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกปะก็แค่ไปเจอก่อน
ครับ อืม
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
ที่เขาจะเสียชีวิตอย่างเดียวไม่มีอะไร
เออๆๆ
พอเวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ เราอะรู้สึกว่ามีคนตามเราตลอดเลย
อืม
มีคนหางตาเห็นตลอดเลยแบบแวบผู้หญิงแวบแวบ แวบ เราก็แบบใครวะ เราก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ที่เรานับถือ ว่า ช่วยดูให้หน่อยว่าใครตามผม
อืม
เราเห็นตอนอยู่ข้างหลังนั่งพอดีเห็นกระจกหลังนั่งข้างหลังเห็นกระจกหลังเงี้ยเราก็แบบ ไม่มี แต่เราเห็นจนชินเราเห็นจนชินนึกออกปะเราเห็นจนชินคนอาจจะบอกแม่งเวอร์
ค่ะ
อืมๆ
แต่เราเห็นชินจริงๆเราเห็นจนชินเราเห็นจนชินแบบ
อืมอืมอืม
ครับ
เราก็แบบ อ่ะโอเคนั้นดูให้หน่อยว่าใคร ไม่รู้ว่าเป็นใครเขาก็บอกไม่รู้เป็นใคร เป็นผู้หญิงตามเราไม่รู้เป็นใคร ในจังหวะที่เราดูฟุตอะ ในจังหวะที่เราดู footage เราก็เลยแบบ ขอขยายดูหน่อยดีว่าแม่งคือใครเป็นยังไง
อืม
อือๆๆๆ
ปรากฏไปตรงกับในผู้หญิงคนที่ในห้องพักจำได้ปะ
อาๆๆๆๆ
อ่า ที่มายืนตรงประตู
เขายืนตรงเขาโดดตอน เราเห็นเขาตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
เขาโดดตอน6 โมง
อา
ค่ะ
ซึ่งเราก็ตอนแรกก็แบบ ใช่หรอ มันก็เป็นเดจาวูกลับเราก็ทวนเรื่องแม่งเกิดอะไรขึ้นเกิดยังไงขึ้น
อืมๆๆ
บทสรุปก็คือเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่า วันที่เราเห็น ที่บอกที่โรงแรมอ่ะคือผู้หญิงคนนี้ เราเห็นตอนตีหนึ่ง
อืม
ครับ
เขาโดดตอน6 โมง
อา
แต่เราสงสัย ว่า เราเขาแค่หันมายิ้มกับเราแค่นี้
อา
เขาตามเราได้ไง
อืมแล้วตามมาทำไม
อาๆๆๆ
ตามมาทำไมและอยู่เป็นเดือน
อา
เรื่องนี้บทสรุปคือใช้ระยะประมาณ2 เดือนถึงเจอว่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร
ค่ะ
เออ
จำที่ผมบอกว่า ไปแพ้แล้วผมชอบเล่นน้ำได้ปะ
อ่า
ครับ
ผมอะจะมีเซนส์บางอย่างที่แบบ ใครมองกูในน้ำวะ
อืม
มองกูในน้ำทำไมวะ
อาๆๆ
แล้วเราก็จะแบบ เหมือนอารมณ์เห็นผู้หญิงอะไม่รู้นะคือมันจากจิตเรานะมันต้องเหมือนอารมณ์เห็นผู้หญิงอะ
ครับ อืมๆ
แล้วเราก็แบบ ไม่เล่น ไม่เล่น
อืม
อืม
อย่าเล่นไม่เล่นเหมือนตัวเราก็บอกไม่เล่นไม่ให้เล่น
อืม
ถ้าเล่นวันนั้นก็อาจจะจมหรืออะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
อืมๆ ครับ
แล้วก็มาทวนก็คือเขาก็โดดน้ำ
อ๋
อา
เหมือนเขาเพิ่งโดดน้
อ๋อ
อ
ำแล้วเราก็รู้สึกว่ามีคนมองเราจากในน้ำ
อาๆๆ
อ่า อ่า
เปาะที่หนึ่งถูกไหม
ฮะ
เปาะที่สองคือจำพี่ต่อได้ไหมที่บอกว่าพ่
อาพี่ต่อ
พอลดความ
อรถคว่ำจำได้ไหม
อืม
หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเดือนหนึ่ง พ่อเขาอะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนเขามาจำได้ประมาณเดือนหนึ่ง เขาบอกพ่อเขานะพ่อเขาบอกว่า
อืมๆๆ
มีผู้หญิงใส่เสื้อสีน้ำตาลตัดหน้ารถเขาเขาก็เลยหักหลบ
อืม
คนเดียวกันเลย
อืม
อืม
ผมก็เลยถามผู้หญิงคนที่ผมนับถือว่าเอ้า พ่อพี่ต่อเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
อาๆๆๆ
คืนแรกที่เรานั่งกินกัน
ครับ
ใครจิตอ่อนเป็นญาติจิตอ่อนที่สุดเขาไปหาคนนั้นได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
พ่อเหมือนอารมณ์พ่อเขาเหมือนจิตอ่อนเขาก็เลยไปหาพ่อเขาเขาก็เหมือนบอกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนขวางหน้ารถเขาก็เลยหักหลบ
อาๆๆๆ อืม
อ่า
ก็รถคว่ำแล้วก็เหมือนจำอะไรไม่ได้ไปแป๊บหนึ่ง
อืม
ก็ อ่ะ โอเค แล้วต้องทำยังไง ไปหาพระ
อืม
พระก็บอกช่วยไม่ได้
อ้าว
แล้วก็ทำไมช่วยไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมช่วยไม่ได้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกเขาจะอยากอยู่กับเรา
เอ้า
อยากอยู่กับเรา
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าอยู่กับเราเพื่ออะไรวะ เพิ่งเห็นแวบเดียวอยู่กับเราเพื่ออะไรวะ
เออๆๆ ครับ
อืม
เขาก็มาหาเขาก็มาแบบเหมือนมาวับแบบบ๊อบแบบอะไรอย่างเงี้ย จน เขา เราก็แบบเอ๊ะเอ๊ะแบบเอ๊ะหลายเรื่องมากจนแบบเกิดอะไรขึ้นวะมันทำไมเขาตามเราไม่หยุดสักทีวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยโพสต์โซเชียลว่าแบบ วันนี้มีคนโดดสะพานงี้งี้มีจริงๆใช่ไหมซึ่งเราก็แบบ มีจริงครับมีจริงค่ะอะไร
ครับ
ก็มีเหมือนมี direct message คนหนึ่งเข้ามาหาเรา เขาก็ส่งรูป ผมถ่ายกับผู้หญิงคนหนึ่งมาให้
อืม
ผมก็ถามใครเหรอ
อืม
เหมือนอารมณ์แบบ
อืม
เป็นแฟนคลับชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
อาแฟนคลับไหมอา
คนนี้ไงคะที่กระโดดน้ำตายผมแบบ
อืม
ฮะ
อืม
คนนี้ไงคะที่กระโดดน้ำตายแล้วก็แบบเดี๋ยว แล้วคุณเป็นใคร
อ๋อ
ฉันเป็นพี่สะใภ้เขา
อ๋อ คือเขาเป็นเคยถ่ายคือขอพี่อาร์ตถ่ายรูปเป็นแฟนคลับพี่อาร์ต
แล้วผมจำคนนี้ได้ด้วย คือเดือนนั้นเนี่ยผมมาไปที่สุราษฎร์2 ครั้ง
ครับ
ฮะ
ไปก่อนทีหนึ่งแล้วก็ถึงไปถ่ายรายการ
อาๆๆครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ที่ Family Mart
อืม
ชอบผมมากชอบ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 
เออๆๆๆ
กรี๊ดมายังไงก็ไม่ถ่ายกลัวตัวสั่นผมไปกอดเขาอย่างเงี้ยตัวสั่น
โอ
เออๆๆๆ
้
ตัวสั่นเงี้ยเดือนนั้นนะตัวสั่นจำผมยังจำได้อยู่เลยเขาบอกเมื่อไหร่พี่อาร์ตมาอีกมาหาหนูนะคะ
เออ
ได้ครับ เดี๋ยวมาหานะครับ
โอ้
จำได้จำแม่นเลยจำพอลูกคนนี้ขึ้นมา เลยยังแบบส่งมาอวดเหรอเพื่อนเหรอหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
ไม่คนนี้ได้โดดน้ำตายครับแล้วก็
อืม ตอนนั้นมันเฉลยทุกอย่างเลยพี่
เฉลยหมดเฉลยหมดทุกอย่างเลยเฉลยแบบหมดทุกอย่างเลย แล้วแม่งก็เดจาวูกลับไปเหมือนแบบ วันที่เจอเขาอะ
ครับ
อืม
จำวันที่เขาหันมายิ้มให้ผมได้ปะ
ค่ะ
เออๆๆ
เขาจำได้ว่าเป็นผม
โอ้แล้วพี่คือคนสุดท้ายที่เขาเห็นในชีวิต
คนสุดท้ายจิตสุดท้ายเขา คนสุดท้ายและจิตสุดท้ายของเขา คือผมก็แบบคือที่พระบอกช่วยไม่ได้อะคือจิตสุดท้ายเขาผูกกับผม
อ
โอื
ม้
แล้วเขาตามผมตั้งแต่นึกออกป่ะตามผมตั้งแต่วันแรกที่เขาตายอ่ะไปอยู่โรงแรมไปอยู่แพ500 ไร่กลับมาอยู่บ้านตามไปที่รถคือจิตสุดท้ายเขาอยู่กับผมหมดเลยอ่ะ
ฮะ ไปแพร
อ
อืม
แล้วคือพระที่บอกช่วยไม่ได้อ่ะคือเขาบอกผมต้องรู้เอง
า อา
โหแต่มันก็ทรมานเรานะ 2เดือนน่ะ
ใช่มันทรมานมากคือแล้วแบบแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ย แม่งยังไงวะ
เออ
แล้วจะยังไงต่อแล้วกูจะทำยังไงเขาไปกลับไปอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย
เออๆๆๆ
เราก็เลยถามผู้หญิงคนที่เรานับถือ
ครับ
ผมรู้แล้วพี่ว่าเขาคือใคร
อืม
อืมๆๆ
เขาเป็นแฟนคลับผม
อืมเออ
เขายังบอกเลยว่าเป็นจิตสุดท้ายของเขา
ครับ
แล้วมันคือตรงเป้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 งเลยมันคือคนนั้นที่แบบอ๋อที่ไม่เล่นน้ำพอเขามองเราอยู่ในนี้
อืม
เป็นอย่างนี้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 เกิดขึ้นแล้วผู้หญิงคนนี้เราจำได้ว่าเขาทำงานที่นี่เราจะมาหาเขาแล้วก็หันมายิ้มให้เรา
โอ้โฮ เออ
คงแบบอารมณ์แบบ ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบ ปอบกูหน่อยสิ
<sighs>
หรือ
อืม
ขอคุยด้วยหน่อย
อืม
แต่เราอะจำเขาไม่ได้ในวันที่อยู่บนสะพาน
ในวันที่อยู่บนสะพานอืมๆๆ
เราจำเขาไม่ได้
ซึ่งมันไม่แปลกหรอกพี่เพราะว่าพี่เป็นดาราเออพี่เจอแฟนคลับเยอะ
ผมเจอนึกออกป่ะผมเจอคนมาเยอะมากผมเจอคนมาเยอะมากนึกออกป่ะแต่พอเขาส่งรูปมาเราจำเขาได้ว่าอ๋อตรงนี้เราถ่ายที่
เออๆๆ
Family Mart กับเขาแล้วเรา
เออ
อืม
จำเขาได้ดีมากว่าแบบ
ครับ
คือผมจะจำคนที่แบบคือสั่นเราจะแกล้งเขาเราชอบแกล้งเขานึกออกเราคือผมเป็นคนแบบ
อาๆๆ
welcome อยู่แล้วแล้วแบบ
ครับ
อืม
ผู้หญิงคนที่ผมนับถือเขาก็เลยบอกว่า อาต้องพาเขาไปส่ง
เออ
คือยังไงหมายถึงว่าต้องกลับไปสุราษฎร์เหรอ
ก็กลับไปสุราษฎร์อีกหลังจากนั้น2 เดือนผมก็กลับไปสุราษฎร์ แล้วก็บอกเขาป่ะเดี๋ยวพาไปส่ง
อืม
ผมก็ขับรถจากบ้านไปที่สะพานศรีสุราษฎร์แล้วก็ดอกบัวไปอ่ะมาส่งแล้วนะ
อืม
ไปอยู่ในที่ของตัวนะใครเชิญก่อนหน้านี้ก็ไปนะไปตามเสียงเรียกของเขานะ
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปแล้วเขาก็หายไป
อืม เออ
เออมันพีคจริงคือที่เรา
คือมัน
เห็นป่ะ
ฟังในเวอร์ชั่นแบบสั้นๆอ่ะมันก็น่ากลัวประมาณนึงแต่อันเนี้ยเหมือนมันมี
เออ เออ
detail
detail
ดี ผมบอกเลยว่า เรื่องนี้พีคแบบ พีคอันดับผมไม่ให้ผมก็ยังให้
เออ
number one อยู่ในชีวิตผมนะ
ครับ คือมันเหมือนแบบปั้งปั้งปั้ง
ใช่ ใช่
ปั้งปั้ง
เห็นว่ามันคือโคนันในเวอร์ชันผีอ่ะ
เออๆๆๆ
มันคือโคนันที่แบบทำไมพระก็ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้ผมต้องรู้เองจนสุดท้ายแบบมีผู้หญิงส่งมาเฉลยว่าแม่ง้
ครับ โอๆ
เขาคือแฟนคลับผมที่แบบ
แล้วประเด็นคือเรามีหลักฐานด้วยนะ
อืม
ใช่
เป็นรูปอะ
ว่าวันนั้นน่ะเราอยู่บน
ใช่
เออ
สะพานกับเขาอะ
คือมันช็อกตรงนี้เนอะมันช็อกตรงนี้คือเราแบบ
เออ
ถ้าเราเป็นอาจจะเป็นศิลปินธรรมดาที่ไม่ได้เป็นคนตั้งกล้องเราก็จะไม่รู้
อืม
footage หรอกว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมแต่เนี่ย
อืม
กูเห็นกูเป็นคนตั้งเองกูเป็นคนบินโดรนเอง กูวนไปแล้วกูเห็นกูต้องเห็นดิ
อื
อืม
ได้เห็นจริงๆ
มๆๆๆ ครับ
แล้วหลังจากวันที่เราไปส่งเขาคือเขาก็หายไปเลยไม่มาเลยอะคะ
หายไปเลยไม่มาเลยผมจะบอกว่าไงดีอะหรือผมรู้สึกเองก็ไม่รู้มาเหมือนแบบให้ใส่บาตรให้อะไรเงี้ยแต่ตอนที่เขาอยู่กับผมอะ
อะฮะ
ดึงขามั่งดึงผ้าห่มมั่ง ตอนที่ยังไม่รู้นะว่าเป็นใครอะ
อืม
อืม
ค่ะ
ดึงผมจนผมแบบ ไม่ทำแล้วนะ ถ้าทำแบบนี้ไม่ทำแล้วจะนอน
อื
อยากนอน
อืม
มๆๆๆ
ตื่นตี 5:30ทุกวันเลย
ครับ
ตื่นตี 5:30ทุกวันมาละตี 5:30มาละ
อืม
อืม
มากระตุกขาบ้างมาดึงในฝันนะดึงผ้าห่มดึงรู้สึกว่าดึงนะแต่ผ้าห่มที่เดิมนะ
อืม
แต่ในความรู้สึกก็คือผ้าเนี่ยเลื่อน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 
อืม
อืม
แต่ลืมตาผ้าก็อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วว่าวินาทีคือมันน่ากลัวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแนนรู้สึกว่ามันเศร้าใจด้วยในฐานะที่แบบ
อ๋อ
เศร้า
ในฐานะที่อาจคิดแทนพี่อาร์นะแนนอาจจะไม่มีคนชอบขนาดนั้นแต่วินาทีที่เขาหันมายิ้มให้แล้ว
อือฮึ
เรามารู้ทีหลังว่านั่นคือวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วอะ
ใช่แล้วผมก็เลยถามเขาว่า ทำไมเขาถึงโดดน้ำฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย ก่อนอาทิตย์หนึ่งเขาทะเลาะกับแฟน
อื
แล้ว
ม
อืม
ก็เลยคิดสั้น
อืม
นี่คือถามพี่สะใภ้เขา
ก็เลยโดด ไปหาพี่สะใภ้เขา
อืม
โอ้โ
พีค
โอ
ห
ไหมแม่ง้พีคแบบ ผมก็ยังให้เป็น number one อะ
เออเออเออ
เออ
สำหรับ
เออ
เออ
ผมนะ
เออ
อืม
คือแนนจะบอกว่าใครที่ได้ฟังเรื่องนี้จากที่พี่อาร์ตในรายการอื่นอะมันจะไม่
detail เท่านี้อืม
รายละเอียดเยอะเท่านี้
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้คือเหมือนเราได้กลับย้อนเวลากลับไปแล้วก็ท่องไปกับเขาเลยว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
ใช่มันคือ
เออ
พอเราเดินเดินเวลา1 2 3 4 5แล้วพอเจอเรื่องนึงแม่งกลับไปหนึ่งใหม่
อืม
แล้วก็กลับ1 2 3 4 5มันเหมือนหนังเรื่องนึงที่มันเล่าย้อนกลับตลอดอะเล่าย้อนกลับไปต้นต้นก็
อ่า เหมือนเราดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอ่ะอืม
อ๋อมันเกิดอะไรเหมือนดูซีรีส์ทั้งเรื่องทั้งเรื่องจน finish ภาค6แม่งคือ ขมวดทั้งปมเลย
เออ
ว่ามันคืออะไร
เออ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X